ปฏิบัติการทางเวหา แผนล้ำลึกแยบยลความพินาศย่อยยับต้องอุบัติต่อศัตรู พิชิตสะพานทันวา ผลงานเรื่องจริงอิงนิยายจากปลายปากกาของคิม ซากัส ตอนที่ ยี่สิบ ก่อนวอซอหมายเลขหกเผด็จศึกมิกหมายเลขสามจนดำดิ่งมงโลกนั้นวอซอหมายเลขหนึ่งเสร็จสิ้นภารกิจยิงไซไวเดอร์ทำ marking round ได้สำเร็จพอดีพอดี พร้อมกับวอซอหมายเลขอื่นๆต่องานพิสูจน์ทราบค้นหาที่ตั้งอาวุธต่อสู้อากาศยาน ทั้งสี่ย้อนกลับขึ้นสู่ระยะเพดานสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุตอีกครั้งเตรียมสมทบกับฝูงและรับ flight plan ใหม่จากสถานีควบคุมลอยฟ้าบนความถี่ที่ไอสตาร์ติดต่อกับวอซอหมายเลขหกนั้นทุกคนรับทราบเหตุการณ์ตลอดรู้ว่า เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง สามารถสอยมิกยี่สิบเอ็ดเกียร์เล็มดับดิ้นไปถึงสองเครื่องด้วยความอยากรู้ว่าใช้แท็กติกหรือยุทธวิธีแบบไหนจึงต้องถาม วอสวันเรียกวอสซิกวอสซิกตอบมิกยี่สิบเอ็ดไม่ได้สร้างความยุ่งยากลำบากใจให้คุณเลยใช่ไหม Well โดยทั่วไปไม่นะแต่ตอนนี้ค่อนข้างรำคาญหมายความว่าไงทั้งที่คุณซัดมันจะร่วงไปแล้วสองเครื่องก็ยังเหลืออีกสองเครื่องกำลังรอเล่นเกมกับผมรอบใหม่อยู่ที่หลังหุบนู่นส่วนอีกเครื่องที่เหลือมาจากคุณเพ่นกลับไปแล้วโอเคคุณสนใจเครื่องที่หนีไปแล้วหรือสองเครื่องที่ยัง standby ก็ทั้งสองอย่างอ่ะผมกำลังคิดอยู่ว่าทำยังไงถึงจะลงไปล้วงไอ้สองเครื่องนี้ขึ้นมาได้ อืมถ้าพวกเราทั้งหมดเปิดเกมลุมกินโต๊ะมันบ้างล่ะ อาจจะยากสักหน่อยเพดานบินมันต่ำมากพื้นที่การรบไม่กว้างพอเป็นก้นหุบมีภูเขาล้อมรอบไว้ทุกด้านเลยโอเคคอย ผู้บังคับฝูง เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ขอเวลานอกทำการวิเคราะห์ภูมิประเทศแถบนั้นจากแผนที่เดินอากาศอ่านระยะสูงของภูเขาก่อนได้ เก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ฟุตความกว้างอาณาบริเวณไม่เกิน สิบสอง ตารางไมล์ลักษณะก้นกระทะเป็นรูปสี่เหลี่ยมรอบบริเวณห่างไปทางด้านฝั่งทางด้านใต้นั้นด้านตะวันออกเป็นกลุ่มเทือกด้านใต้สูงต่ำสลับต่อยาวเป็นคลื่นจนสุดขอบกระทะทะเลฝั่งตะวันออกสักครู่จึงตัดสินใจส่งข่าวถึงลูกฝูง วอซอซิกก้นหุบนี้เราเสียเปรียบแน่โอเคงั้นขอทราบแนวทางปฏิบัติปล่อยไว้งั้นละยกให้เป็นหน้าที่ของปลายไฟดีกว่าผมต้องคอยประกบจับตาดูต่อไปไหมไม่จำเป็นขึ้นสูงเมื่อไหร่ไอสตาร์รับหน้าที่แทนงั้นผมกลับเข้าสมทบฝูงเลยโอเค ทั้งสองวอซอระงับวิทยุวอซอหมายเลขสองตรวจสัญญาณคลื่นในจอเรดาร์ค้นหาตำแหน่งวางตัวพวกเดียวกันแล้วเบนหัวบ่ายหน้าทางทิศนั้นด้วยอัตราเร็วเดินทางความสูง สองหมื่นห้าพัน ฟุตระยะห่าง สิบสอง ไมล์ใช้เวลาไม่นานคงไปถึงวอซอหมายเลขหนึ่งหันกลับไปหาสถานีควบคุมลอยฟ้าเตรียมพูดเรื่องแผนการถอนตัว วอซอวันเรียกไอสตาร์ไอสตาร์ตอบ มีข่าวความเคลื่อนไหวมิกฝูงใหม่ไหมยังไม่มีทุกฐานบินเงียบสงบ โอเค มิกที่เหลือสองเครื่อง มีทางลากคอมันขึ้นมาได้ไหมคงยากเพราะมิกเปลี่ยนแผนละ การเปลี่ยนแผนของมันนี่แหละที่ทำให้เกิดการผิดพลาด เปลี่ยนแผนยังไงแล้วผิดพลาดยังไง เริ่มแรกเลยเนี่ย มิกมีแผนเล่นเกมบนระยะสูง แต่ถูกวอซอดึงลงล่าง นี่คือแผนที่ถูกเปลี่ยน ส่วนรายการผิดพลาดเกิดจากมิกไม่รู้จักแท็กติก scramble แบบใหม่ ผมไม่เข้าใจ มิกชอบเล่นเกมระยะต่ำอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ นั่นมันมิกสิบเก้าแต่ฝูงนี้มันมิกยี่สิบเอ็ดข้อจำกัดแตกต่างกันหลายอย่าง เมื่อมิกยี่สิบเอ็ดรู้ทำไมยอมเปลี่ยนแผนมาเล่นระยะต่ำง่ายๆ มันก็ไม่เชิงนะ เพียงแต่มิกยี่สิบเอ็ดดึงวอซอขึ้นเบื้องสูงไม่สำเร็จ เพราะความสามารถมันไม่ถึง ความสามารถนักบินหรือเครื่องบิน น่าจะเป็นตัวนักบิน เพราะมิกยี่สิบเอ็ดยังใหม่สำหรับ วี เอ็น เอ็น พวกนี้คุ้นเคยกับมิกสิบเก้ามากกว่า ข้อนี้กูลองสอบถามวอซอซิกโดยตรงดีกว่า โอเคคอย เฮ้วอซอวัน คุณจะเล่นเกมใหม่เดี๋ยวนี้เลยเหรอ ใช่ ทำไมมีปัญหาอะไรเหรอ วอซอทุกเครื่องตรวจความดันเชื้อเพลิงครบก่อนนะ ทราบทุกเครื่องเหลือ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้อยมาก ถ้ามีกรณีฉุกเฉินคุณจะพบปัญหาใหญ่ หมายถึงมิกยี่สิบเอ็ดอาจฉวยโอกาส แน่นอนมิกยี่สิบเอ็ดรู้จุดอ่อนข้อนี้ดี อย่าลืมวอซอต้องมีแคปซีซ่าต่อไปอีก เปโก้ on target แล้วไม่ใช่เหรอ ถูกต้อง ผมแจ้งวอซอซิกไปแล้ว เปโก้พร้อมทำงาน คุณสนใจเหรอ โอเคคอย ขอตรวจสอบวอซอซิกก่อน F Fighter วอซอยังติดใจรายการสังหารมิก ความสำเร็จที่ฝูงบินวอซอสามารถพิชิตมิกทั้ง สิบเก้า และ ยี่สิบเอ็ด ลงได้ โดยไม่มีการสูญเสียแม้แต่เครื่องเดียวนั้น เป็นเครื่องบ่งชี้ถึงฝีมือนักบินเวียดนามเหนือได้เป็นอย่างดี มิกสิบเก้า แม้นักบินมีเกรดระดับเสืออากาศ แต่สมรรถนะของเครื่องด้อยกว่าฝ่ายตรงข้ามมาก จนเทียบกันไม่ติด โอกาสพลาดย่อมเกิดขึ้นได้ ในขณะที่มิกยี่สิบเอ็ด สมรรถนะของเครื่องเทียบชั้น เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ได้ แต่ฝีมือนักบินกลับต่ำชั้นกว่า ความสูญเสียจึงเดินไปในทิศทางเดียวกัน สถานการณ์ด้านกำลังรบฝ่ายข้าศึกเช่นนี้หาได้ไม่บ่อยนัก นักบินระดับพรานเวหาอย่าง เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไม่อยากให้ผ่านไป ปัญหาความไม่พร้อมเรื่องน้ำมันเชื้อเพลิงเหลือจำกัดสามารถแก้ไขได้ด้วยเวลาเพียงไม่กี่นาที ยิ้มอย่างพอใจแล้วเรียกวิทยุถึงลูกฝูงอีกครั้ง วอซอวันเรียกวอซอซิก วอซอซิกตอบ แจ้งตำแหน่ง แปดนาฬิกาวอซอวัน หกไมล์ สูง สองหมื่นห้าพัน เร็ว สองร้อยยี่สิบ ไมล์ เหตุการณ์ปกติ ทราบ วอซอซิก คุณใช้แท็กติก Vertical Rolling Scissor สังหารมิกเครื่องสุดท้ายใช่ไหม ถูกต้อง โอเคดีมาก แท็กติกเนี่ย คุณพอประมาณฝีมือนักบิน วี เอ็น เอ็น ได้ไหม กรณีไหน ความโง่เพราะไม่เคยเห็นหรือว่าสัญชาตญาณการตัดสินใจ ทั้งสองกรณี ไอ้เรื่องโง่อะโง่แน่ ไม่มีมิกตัวไหนรู้เลยว่า ผมมีแผนเล่นเกมแบบนี้ แต่ละตัวมุ่งแต่จะผลักดันให้ผมขึ้นสูงลูกเดียว กะใช้แท็กติกของตัวเอง โดยไม่มีมาตรการป้องกันหรือดักทางไม่ให้ผมใช้แท็กติกอื่นเลย ผลสุดท้ายก็เลยเข้าล็อกผม มิกแก้เกมไม่ตก ส่วนเรื่องสัญชาตญาณน่ะ มิกตัวที่ตกเป็นเหยื่อเตรียมหนีแบบหมาจนตรอก หนีสุดชีวิตกระทั่งสิ้นโอกาสเพราะระยะสูงไม่พอสำหรับการดึงตัว มันตกใจมากเพราะรู้ตัวต้องตายแน่ก็แค่นี้แหละ โอเค แค่นี้ก็พอประเมินฝีมือมันได้ละ คิดว่าเราจะดึงมิกที่เหลือขึ้นมาเล่นเกมได้อีกไหม แน่นอนวอซอผมอาสาคนแรกเลย อืม ขนาดนี้คงไม่ได้นะ ต้องไปหาเปโก้ก่อน จากนั้นก็คิดกันใหม่งั้นขออนุมัติเปโก้เลยสิ อย่าเสียเวลา โอเค stand by ผู้บังคับฝูงวอซอระงับวิทยุกับลูกฝูงแล้วเปลี่ยนความถี่ไปหาฝูงบินบิ๊กบอมเบอร์ บี ห้าสิบสอง บ้าง วอซอวันเรียกซีซ่า three ซีซ่า three ตอบ ซีซ่าต้องการถอนตัวเดี๋ยวนี้ หรือว่ารอให้ผมเปิดเกมกับมิกอีกรอบก่อน ขอถอนตัวดีกว่า ทำไมล่ะซีซ่า คุณยังบินได้อีกเป็นชั่วโมงเลยไม่ใช่เหรอ ถูกต้อง แต่นั่นมันบิ๊กบอมเบอร์ เครื่องยนต์ยังทำงานได้ดี แต่คนสิไม่พร้อม เหตุผล อย่าเพิ่งถามตอนนี้เลยวอซอ สถานการณ์ฝ่าย วี เอ็น เอ็น ได้เปรียบบิ๊กบอมเบอร์หลายขุม ขืนย้อนกลับไปอีกครั้งคราวนี้ไม่มีใครเหลือรอดกลับบ้านแน่ ซีซ่าหมายถึงแซมสองใช่ไหม ถูกต้อง ไม่มีใครป้องกันแซมสองให้ผมได้เลย วอซอก็ช่วยได้แต่มิกเท่านั้น โอเค I see ขอทราบแนวความคิดของวอซอด้วย คงต้องว่าตามคุณอ่ะซีซ่า โอเคขอบคุณ stand by F Fighter เข้าใจถึงสภาพจิตใจของบรรดานักบินและพนักงานประจำเครื่อง ป้อมบินยักษ์ บี ห้าสิบสอง ดี จากรายการสูญเสีย สามใน หก เครื่อง จัดอยู่ในขั้นละลายเช่นนี้ แต่ละคนควันนี้ดีฟอร์ไปแล้ว นักบิน เอฟ หนึ่งหนึ่งหนึ่ง เปลี่ยนความถี่วิทยุกลับมาหาสถานีควบคุมลอยฟ้าอีกครั้ง วอสวันเรียกไอสตาร์ ไอสตาร์ตอบ โอเค รายการผิดพลาดเกิดการสูญเสียบิ๊กบอมเบอร์คราวนี้ถือเป็นความบกพร่องของใคร วอสวันหมายถึงอะไร ก็ทุกอย่างที่ไอสตาร์สามารถให้คำตอบได้ ก็ได้ ฝ่ายข่าวไม่ให้ข่าวฝ่ายข้าศึก ฝ่ายเราจัดลำดับการเข้าทำลายเป้าหมายผิดพลาด การเลือกใช้อาวุธต่อต้านระบบป้องกันของข้าศึกผิดพลาดกับอีกหลาย ๆ อย่าง ไอสตาร์มีรายละเอียดเฉพาะรายการผิดพลาดมากกว่านี้ไหม โอเค ความผิดพลาดของฝ่ายข่าวก็คือไม่สามารถพิสูจน์ทราบแซมสองได้อย่างทันเหตุการณ์ ลำดับขั้นตอนการทำลายเป้าหมายก็คือต้องทำลายระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึกเสียก่อนแล้วค่อยขยายผลเข้าหาเป้าหมายตามภารกิจ การเลือกใช้อาวุธก็คืออาวุธต่อต้านแซมสองต้องจัดการใหม่ให้เหมาะสม ขณะนี้หน่วยปฏิบัติการทางอากาศไม่มีอาวุธที่ว่านั่นเลยแม้แต่เครื่องเดียว โอเค I see ไอสตาร์มีแผนแก้เกมนี้ยังไง ในเมื่อหน่วยเหนือยังยืนยันเจตนาทำลายเป้าหมายสะพานธันวา ปรับขั้นตอนเข้าทำลาย รายละเอียด ทำลายฐานยิงแซมสองก่อนแล้วค่อยทำลายสะพาน อาวุธเครื่องบิน จรวดอากาศสู่พื้น นาปาล์ม ปืนกลอากาศด้วย F Fighter เท่านั้น หมายถึงธันวาด้วยใช่ไหม ถูกต้อง หน่วยเหนือกำหนดให้ใช้ F Fighter ทำการทิ้งบอมธันวาแทนการใช้ Big Bomber ความแม่นยำหวังได้กี่เปอร์เซ็นต์ เชื่อว่า เอฟ สี่ Phantom ทำได้ โอเค ผมไม่ออกความเห็นแล้วกัน แผน Rescue เพื่อช่วยเหลือเครื่องที่ตก หลังจาก เอฟ สี่ Phantom ปฏิบัติภารกิจเรียบร้อย เราจะส่งฮุกเกอร์ลงปฏิบัติการ ทราบ ขอทราบแผนการปฏิบัติขั้นต่อไปของผม วอซอพบเปโก้แล้วถอนตัวนำซีซ่ากลับได้เลย โอเคทราบ